ผาเป๊ทำอะไรครับลูก
ทำน้ำผักให้แม่ครับ
น้ำผักมีอะไรบ้างแนะนำเพื่อนสิลูก
นี่ คือ
ขิง
ขิงครับ แครอท
แครอท มะระขี้นก
มะระขี้นกครับ
ครับไม่ต้องเอาเม็ดออกเนาะมะระขี้นก แล้วก็บีทรูท
บีทรูท
บีทรูทนะคะแล้วก็มะขามป้อม
ต้ม ป้อมส้ม
ส้ม แล้วก็ขึ้นช่าย
ไม่ใช่
น้ำเสาวรส
แล้วก็ใบอื่น
อันนี้ใบอะไรแม่จำไม่ได้แล้วก็มีโหระพาด้วย เสาวรสตักน้ำใส่เข้าไปในโหล ใช้ช้อนสิครับ
นี่ครับ
นั่นแหละ ใส่ลงไปเลยครับไม่เป็นไรใช้มือได้เพราะว่าเราล้างสะอาดแล้ว
เสร็จแล้วครับนี่
ใส่ เม็ดมันนะคะ เคี้ยวกรุบกรุบ แล้วก็มีน้ำมะพร้าวด้วย ทุกอย่างใส่ลงไปในโหลเลยครับ
อุ้ย
เครื่องครัวอุปกรณ์จะรกไปหน่อยนะคะใส่ลงไปเลย นั่นแหละ หกบ้างอะไรบ้าง ไม่เป็นไรใส่เข้าไปลูก อ้าว เป็นไงมั่งลูก เทออกมาแล้วสีมันจะประมาณไหนครับ
เทออกมาแล้วสีก็จะประมาณนี้นะครับ
ตกแต่งด้วยใบโหระพาหอมไหมลูก
หอมดีครับ
หอมมากเมนูนี้คือเมนูอะไรครับ
เมนูน้ำผักครับ
น้ำผักรวมผักก็คือผักที่อยู่ในบ้านของเราเองใช่ไหมครับส่วนหนึ่งแล้วก็ซื้อมาส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับลูก
ขอบคุณครับ